ต่อเนื่องนะครับผมต่อเนื่องจากเมื่อที่เราสร้างผู้จัดการทีมตั้งชื่อแล้วนะครับพอเราผ่านมาเขาจะให้เราเลือกทีมนะครับ ทีมแรกก็เป็นเรอัลมาดริดนะครับ5ดาวนะครับมีพลังเยอะที่สุดนะครับผมก็จะมีนะครับตำแหน่งเด่นๆก็ลามอสอาซานโทนี่โครสนะครับแล้วก็เราเลือกได้นะครับ ลิเวอร์พูลนะครับผมบาเยิร์นนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงแมนซิตี้ดอร์ทมุนด์เชลซีแอตเลติโกมาดริดท็อตแนมฮอตสเปอร์เอซีมิลานนะครับประมาณนี้นะครับ หรือเราจะเลือกเองก็ได้นะครับ เลือกตามประเทศนะครับ นี่เป็นประเทศนะครับ ประเทศอะไรนี่นะครับผม ประเทศฝรั่งเศสก็จะมีจากประเทศฝรั่งเศสก็จะมีลีกอีกนะครับ มีลีกวันลีกทูนะครับผมนี่ลีกทู ทีมก็เลือกทีมได้นะครับ ทีมก็จะกากนิดนึงนะครับลีกทูนะครับ ถ้าเป็นลีกวันล่ะลีกวันก็จะทีมระดับท็อปนะครับเช่นโมนาโกนะครับผม หรือ นะครับโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับผม ประมาณนี้ครับหรือปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับผม โอเคเดี๋ยวนี้ก็จะเลือกทีมแป๊บนึงนะครับผม นะครับถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับ เขียนว่า international นะครับ บรรทัดแรกนี่ก็จะเป็นสโมสรนะครับ ที่อยู่ในประเทศนั้นๆนะครับผม ส่วนบรรทัดที่2นี่ก็คือทีมชาตินะครับผมนี่เป็นทีมชาติล้วนนะครับ นี่ก็เลือกจากตรงนี้แล้วครับผมจะเป็นทีมชาติออสเตรเลียนะครับผม อาร์เจนตินานะครับประมาณนี้นะครับผม นี่ขอเลือกทีมแป๊บนะครับนี่ก็เลือกทีมเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ถ้าเราเลือกตอนนี้นะครับเป็น patch เก่านะครับตัวทีมเบรนท์ฟอร์ดก็จะอยู่ในลีกแชมเปี้ยนชิพนะครับแต่ฤดูกาลนี้นะครับถ้าก็ patch ใหม่ก็จะขึ้นมาอยู่พรีเมียร์ลีกนะครับ แตนอารวาสนะครับเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมจัดไปนะครับ นี่แล้วก็สร้างเสร็จแล้วแล้วก็สร้างทีมนะครับผมแล้วก็สร้างทีม นะครับผม เริ่มลงสนามนะครับผม จัดไปนะครับผม นี่หลังจากนั้นเราก็เข้ามาสู่หน้าครับเขาจะแนะนำระบบนะครับยินดีต้อนรับต่างๆนะครับสโมสรคุณอาสำหรับอะไรประมาณนี้เปลี่ยนทีมได้นะครับ เปลี่ยนทีมในที่นี้ก็คือเปลี่ยนไปเล่นแบบ ranking หรือเล่นนะครับเนื้อหาหลักนะครับเขาก็จะแนะนำนะครับผมนี่นะครับแนะนำ โอเคนะครับแล้วก็ไปที่ตลาดซื้อขายเขาก็จะแนะนำเราอีกครั้งหนึ่ง นะครับก็เป็นนักเตะในทีมอะไรต่างๆนะครับผม แล้วก็สิ่งของนะครับมีกิจกรรมนะครับ login อะไรนะครับโอ้ของเยอะนะครับมี VIP ด้วย โอ้เริ่มเล่นไหมนะครับได้ของประมาณนี้ก็โอเคนะครับเอาไปทำทุนได้เลยนะครับผม ใช้ได้ใช้ได้นะครับผม นี่นะครับก็มีประมาณนี้เดี๋ยวคลิปหน้านะครับลุงจะมาแนะนำว่าตรงไหนคืออะไรนะครับ ช่องนี้คืออะไรช่องนั้นคืออะไรนะครับผมนี่นะ นี่เราก็สร้างเสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็รับของนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดของกันเลยนะครับจะไปครับสักใบนะครับผม จะไป โอ้โห2 ล้านโคตรกากครับสวัสดีครับ